ผ้าตัดชุดลายลิซ่าสีชมพูกะปิคุณลูกค้าขา 1,290 บาท คุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะคะ สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จิรานะคะ อยู่อำเภอบ้านนาสวนจังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณพี่สั่งซื้อนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปวันนี้ค่ะ ผ้าตัดชุดลายลิซ่าสีชมพูกะปิ ผ้าตัดชุดลายลิซ่าสีชมพูกะปิ คุณลูกค้าขาสีชมพูกะปินะคะ คุณลูกค้าขาผ้าพื้น เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าขาเป็นสีเดียวกับที่นุ่มสวมใส่อยู่ตอนนี้ คุณลูกค้าขาสีชมพูกะปินะคะ ถ้าสั่งซื้อเฉพาะผ้าพื้น 490 บาทค่ะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่านะคะ รับนะคะผ้าจะนำไปตัดผ้าถุงจะนำไปตัดกระโปรง คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าขาราคาผ้านะคะ คุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ 690 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อเป็นเซ็ตเรามีของขวัญของฝากให้นะคะ 1,290 บาทนะคะ เราจะมีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณพี่จิรานะคะ อยู่อำเภอบ้านนาสวนจังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆนะเซตนี้ 1,290 บาท 1,290 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะที่เป็นผ้าลายคุณลูกค้าขาลายลิซ่าสีชมพูกะปิผ้านุ่มผิวมา ด้านในอัดผ้ากาวค่ะ ด้านในนุ่มแนะนำให้อัดผ้ากาวค่ะ อัดผ้ากาวนะคะ จะทำให้ผ้านุ่มผิวทิ้งตัวมากๆ คุณลูกค้าขาสวยแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยดูดี มีระดับมากๆ คุณลูกค้าขาชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ได้เลยคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาชอบไหมถ้าชอบสนใจสั่งตัดได้ ถ้าชอบสนใจสั่งตัดได้ จะตัดเป็นชุดไทยที่นุ่มสวมใส่อยู่ 2,500 บาทค่ะ ที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้คุณลูกค้าขา 2,500 บาท ตัดเสื้อพร้อมกระโปรงหางปลาค่ะ ตัดเสื้อพร้อมกระโปรงหางปลาคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ ทราบรายละเอียดของตนเองเนาะนุ่มนะคะ ใส่อก 36 ค่ะ เอว 30 ค่ะสะโพก 40 ค่ะ ความยาวของกระโปรงตัวนี้นุ่มตัดสุดผ้าอยู่ที่ 37 นิ้วค่ะ เวลาเราใส่ซิปข้างคุณลูกค้าดึงอย่างนี้นะคะ ดึงลง ดึงลงแล้วรูดขึ้นนะคะ โอเค จะทำให้รูดซิปได้ง่ายขึ้น จะทำให้รูดซิปได้ง่ายขึ้น แล้วก็สวยงามมากๆด้วยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสั่งซื้อวันนี้สั่งตัดได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง 1,290 บาท หรือว่านะคะจะให้นุ่มตัดเป็นชุดไทยสวยๆแบบนี้ให้ในราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ 2,500 บาท 2,500 บาท ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เสื้อที่นุ่มสวมใส่อยู่วันนี้นะคะ จะเป็นทรงคอจีน V เป็นทรงคอจีน V ค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาสวยไหมคะ ชื่นชอบสนใจสั่งได้เลย ชื่นชอบสนใจสั่งตัดได้เลย รวมไปถึงกระโปรงหางปลา รวมไปถึงกระโปรงหางปลาตัวนี้คุณลูกค้าขาเป็นไงคะ 1,290 บาท 1,290 บาทสั่งตัดได้นะ สั่งตัดเฉพาะเสื้อ 1,390 บาท คุณลูกค้าขาหรือว่าจะสั่งตัดเฉพาะกระโปรงหางปลาตัวนี้ก็ยินดีคุณลูกค้าขา 1,290 บาท สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าได้เลยนะคะ นอกจากนะคะชุดเซตที่เป็นสีชมพูกะปิแล้ว คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ สีชมพูกลีบบัวก็สวยไม่แพ้กัน สีชมพูกลีบบัวหวานละมุนมากๆ สีชมพูกลีบบัวหวานละมุนมากๆ 1,290 บาท สั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นดีมากๆ โปรโมชั่นดีมากๆ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อผ้าตัดชุดได้ดูได้ชมอยู่ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้นุ่มมีผ้าขาวม้าแถมให้ฟรี1ผืน วันนี้นุ่มมีผ้าขาวม้าแถมให้ฟรี1ผืนสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าตัดชุดลายลิซ่าคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าตัดชุดลายลิซ่าผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่มากๆคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มให้ดูว่าผืนใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวนุ่มให้ดูให้ชมนะคะ ว่าผืนใหญ่ขนาดไหนคุณลูกค้าขานุ่มขออนุญาตแถมให้1ผืนนุ่มขออนุญาตแถมให้1ผืนเลยคุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้าเข้ามาในวันนี้ สั่งซื้อผ้าตัดชุด สั่งซื้อผ้าตัดชุดลายลิซ่าวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้าผืนใหญ่มากผ้าขาวม้าผืนใหญ่ที่สุดในโลกคุณลูกค้าขาขนาดหน้ากว้าง100เซนติเมตรค่ะขนาดหน้ากว้าง100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรจ้าความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บนะคะคุณลูกค้าขานำไปตัดเสื้อนำไปตัดกระโปรงนำไปตัดกางเกงได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าผืนใหญ่มาก ขอบอกว่าผ้าผืนใหญ่มากๆคุณลูกค้าขาสวยไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะวันนี้ค่ะสั่งซื้อผ้าตัดชุดวันนี้ค่ะสั่งซื้อผ้าตัดชุดลายลิซ่าแล้ววันนี้นุ่มมีผ้าขาวม้าผืนใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรีทันทีแถมให้ฟรีทันทีด้วยคุณลูกค้าขาชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีนะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่า ถ้าสั่งซื้อล่ะผืนละเท่าไหร่ราคาผืนละ200บาทราคาผืนละ200บาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้สำหรับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าขา1ผืน200บาทค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกช็อป2ผืนค่ะสั่งซื้อ2ผืนหน่อย400บาทค่ะคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าจะรับ3ผืนดีคะ3ผืน600บาทคุณลูกค้าขารวมไปถึง4ผืน4ผืน800บาทคุณลูกค้าขาวันนี้5ผืน 1,000 บาท วันนี้5ผืน 1,000 บาทใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาวันนี้5ผืน 1,000 บาทนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนุ่มมิดแถมให้ฟรีอีก1ผืนเลยค่ะวันนี้นุ่มแถมให้ฟรีอีก1ผืนเลยคุณลูกค้าขาผ้าขาวม้ามูลค่า200บาทนะคะซื้อ5นะคะแถม1คุณลูกค้าขาจ่าย 1,000 บาทคุณลูกค้าจะได้ผ้าขาวม้าผืนใหญ่ที่สุดในโลกทั้งหมด6ผืนเลยนะคะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้านะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ในตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาโปรโมชั่นนี้นะคะ จัดให้จนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย ถ้าอยากเลือกลายผ้านะคะ ที่เป็นลายผ้าขาวม้าคุณลูกค้าสแกนที่ QR code ได้เลยนะ เดี๋ยวนุ่มส่งให้ เดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้เลือก เดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้เลือกคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับผ้าตัดชุดลายลิซ่าค่ะ คุณลูกค้าขามีกี่เฉดสี วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาถ้าเป็นเฉดชมพู ถ้าเป็นเฉดชมพูจะมีชมพูกะปิแล้วก็ชมพูกลีบบัว ชมพูกะปิแล้วก็ชมพูกลีบบัว คุณลูกค้าขา1,290 บาท คุณลูกค้ารับผ้าขาวม้าไปเลย1ผืน คุณลูกค้าขานุ่มแถมให้ฟรี แถมให้ฟรี1ผืนเลยสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อเป็นชุดแบบนี้ 1,290 บาท กดติดตามหรือยังคะกดติดตามกด Subscribe นะคะ รับสิทธิ์จัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้าบางเบามาก เนื้อผ้าบางเบามากๆนะคะ อันนี้คือแถมให้ฟรีเลย1ผืนนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงค่ะมีอีกหลายผืนมีอีกหลายเฉดคุณลูกค้าขากับสีแดงค่ะ สีแดงคุณลูกค้าขาเซตนี้ค่ะ 1,290 บาทค่ะ ผ้าตัดชุดลายลิซ่าสีแดงมะเหมี่ยวค่ะ รวมไปถึงสีกรมก็มีสีกรมก็สวยพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองครีมนะ สีเหลืองจะเป็นสีเหลืองครีมครีมสีเหลืองพาสเทลนะคะ mix and match กับผ้านะคะ เป็นแบบว่าสีเหลืองรวงผึ้งเนาะอันนี้จะเป็นสีเหลืองรวงผึ้งสีเหลืองเบาๆสีเหลืองพาสเทลสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เฉดสีฟ้า อยากได้เฉดสีฟ้าคุณลูกค้าขาสีฟ้าจะมีอยู่2เฉดจะมีสีเทาอมฟ้าแล้วก็สีฟ้าราชินีค่ะ จะมีสีเทาอมฟ้าแล้วก็ฟ้าราชินีค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 1,290 บาท ราคาโปรโมชั่นนี้คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ นี่เลยผ้าขาวม้าผืนใหญ่ ๆ แบบนี้ แถมให้ฟรีทันทีคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้าก็นี่เลยคุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code เข้ามาได้เลย <laughs> สแกนที่ QR code คุณลูกค้าขาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้แบบง่ายดายมากๆ สั่งซื้อสินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จิรานะคะ อยู่อำเภอบ้านนาสวนจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณพี่คะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ เลือกช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยคุณลูกค้าคะเซตนี้ผ้าตัดชุดลายลิซ่าสีชมพูกะปิพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะ คุณลูกค้าคะตัดออกมาแล้วสวยแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะนอกจากจะมีผ้านะคะ ให้ดูให้ชมแล้ว เรามีตัวอย่างงานตัดนะคะ ผ้ารุ่นนี้แหละตัดออกมาแล้วสวยแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้สีไม่ตกแล้วรีดง่ายมากๆคุณลูกค้าคะคุณสมบัตินี้แหละที่อยากแนะนำให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันนะคะ เดี๋ยวเราดูรอชมรีวิวนะคะ คุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าตัวต่อไปเลยคุณลูกค้าขาจะเป็นคุณพี่ท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรนะคะ รอดูรอชมได้เลยจ้า